มาหน่อยมาหน่อยมาหน่อยผมเข้าไอ้โรลิออนครึ่งหลอด
ถ้าเรารีบเอาแล้วได้นะ มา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 วิ่ง
แล้วอันติ
มันไม่มีฟิกมันไม่มีฟิกโรลิออนอ่ะตายตาย
ติแล้วด้วย ไอ้จับแล้วจับแล้ว
เฮ้ย
จับแล้วป้าพี่มาร์คเมื่อกี้
จับแล้วจับแล้วจับแล้วเฮ้ยตรงเราตรงเราตรงเราดอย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 สวยครับ
เฮ้ยเอาอันนี้เราวิวดิเราวิว
ด้านหลังนะด้านหลังเยอะนะ
ไอ้ผมมาตีผมมาตี
ผมรอดผมรอด
กิ้
ผมมาตี
ผมรอดผมรอดผมรอด
งกิ้งกิ้งดอยดอยกิ้งดอยกิ้งดอย
ดอยอมหน่อยดอยอม
ผมรอดผมรอด
กิ้งดอย
สวยสวยสวย
ดอยอมหน่อย
ผมน่าจะได้พี่มันไม่มีกีล่า
เยอะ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 โคตรโคตร
ไอ้กิดเยอะกิดเยอะนะกิดสามกิดโดนสามอยู่ทุกคน
โดนจับแบบช็อป
จับจับจับต้องไปช่วยต้องไปช่วย
ฟิกแล้ว
เดี๋ยววิ่งมานี่บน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 
ล็อกซี่ฟิกจับแล้ว
ปึ๊บ
อุ้ยสวย
เอาออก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 สวย
ยิงออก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 สวยสวย
พี่ต้องไปเล่นเลนไหนเลนบนหรือล่างบนได้ปะ
ล็อกซี่ฟิกเกอร์แล้ว ได้หมดอะไฮเลีย
เราจะให้อมคีบกลางไหมพี่หมีหรือไง
อมกลางครับต้องอมกลางไม่งั้นโรเลออนมันสองแล้วเราเดินยาก
ถ้าเราผมเบอร์สองเบอร์สองสู้ได้
สุดยอดพี่หมีความแม่นยำของดอย
I often have scarlet dreams that are full of blood.
อมไปตัวหนึ่ง
ใช่เหรอ
<laughs> โทษหยาบ อะไรแล้วน่าจะอัพสองแล้วเอ้ยอัพหนึ่งเลยวะ
ไม่เป็นไรดอยอมสองรอบก็ได้
นี่เขาเรียกว่ามาเก็บไอ้นี่ด้วยเลเวล
เราวิวหายนะ
เขาเริ่มแดงเริ่มแดง
คือ เริ่มแดงจบล่าง
Oh.
ล็อกตี้เฮ้ยล็อกตี้เขาไปเอา
เออแดงปะวะแดงหายปะวะ
แดงเราปะเนี่ย
ไม่เห็นเลยที่หายแล้ว
รีบอมเร็ว
เฮ้ยอยู่แล้วอยู่
ไม่เอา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 
ยังอยู่ยังอยู่ยังอยู่ เอ๊ะมันหายไปไหนวะใช่ฟาร์มเหรอ
ระวังนะกลางหายพี่
เฮ้ย
ด้านบนด้านบน
สกายสกายสกายโดน เฮ้ยเขา ไม่ได้ลาก
Those with brains don't often use them. What a shame.
ไปอมได้นะไปอมได้นะเขาติดเลนกันอยู่อ่ะ
เขามารับสองตัว เดี๋ยวผมไปเติมเดี๋ยวผมไปเติม
ผมจะเสร็จแล้วผมจะเสร็จแล้วผมจะเสร็จแล้ว
มันไปกลางสองนะ ปิด
Life.
ผมเสร็จแล้ว
วิ่งแล้วดอยวิ่งแล้ว
ขัดให้ขัดให้ขัดให้
ลิงแล้วลิงแล้วลิงแล้ว
สวยนะ
เฮ้ยเกี่ยวเกี่ยว
ตาย
เติมมาช่วยอยู่
โอ้ย เอ้ย
ตัน
ไปไหนได้อยู่นะ
ตันแล้วตันแล้วตันแล้ว
คิดได้อยู่
ไอโอฟิกแล้ว
เฮ้ยตีตีตี
ไอฟิกสองสองตัวเลย3 นาที 40สองตัวเลย
ตาย
เฮ้ยสวยครับผม
ฟิกสองตัวเลย
มามันมามันมามันมา
ตอนนี้มาแล้ว
เกลอนมาเกลอนมา
มันมา
อุ้ย
มันจะเอาใครวะน่ะ
ไม่โดน
โดนเรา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 
อ๋อ โอ้โห
ไม่ตาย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 
น่าต้องวาร์ปก่อน
ฟิกสองตัวเลย3 นาที 40สองตัวเลยนะ ทั้งเออร์ลทั้งอาวิวเลย
พี่ทำการก่อนปะ
อืม
มันเอาเรามันมาเลี้ยงเราวิวอะ
ชิวๆปะสกายเลยจะให้ไปเลี้ยง
ใช่ใช่
ได้อยู่เอ้ยอันตีแล้ว
ถ้ายังให้
ว่าง
มันสี่แล้วมันสี่แล้ว ลากระวังเฮ้ยถ้างั้นมันจะไม่เอาเลสนะไอ
เราพี่อันตีแล้วนะ
ผมไป
มาโถมได้
เลสจะไม่เอาเลสเลย
เดี๋ยวผมไป
เจ็บนะไอเรีย
เหมือนลาวิวจะ
ผมว่าล็อกซี่มันดัก
ไอเรียอยู่ล่างไอเรียอยู่ล่าง
ฟิกกันเฮ้ย
ผมมาวะ
ไอเรียกำลังไปกลางไอเรียกำลังไปกลาง
ดอยมารออมช่วยทีมนะ
ระวังโดนเกี่ยวพี่มาร์ค
ตันโดน
หาสี่ให้พี่มาร์คก่อน
ช่วยใคร ได้เหรอ ล็อกซี่เอาซ้ายนะ ล็อกซี่อยู่นั่นนะพี่หมี
โดนแล้วครับ
ตัดเวฟขนาดนั้นเลยเหรอวะ
ไอ้ล่างจะตายแล้วล่างจะตายแล้วล่าง
กายระวังนะ
มันอันติไปยังมันอันติไปยังเอาเรายัง
โลล่างโลล่างโล
ไปรอรับอยู่
ใช่ไหม
แล้วอาติไอ้ยังไม่ตียังไม่ตียังไม่ตีกิจยังไม่ตี
เดินก่อนเดินก่อน
อันติละ
I often have
มันเห็นผมแล้วนะระวังข้างบน ระวังตัวมังกรอ่ะโอเค
ได้ครับเดี๋ยวเราตีขัดอีกทีนึงพี่ว่าจะได้เล่นก่อนอย่างเงี้ยพี่
อืม ผมลากออกลากออก
ลิง
มันไม่กลับมันไม่กลับ
เฮ้ยมันจะจับพี่หมีวะ
รอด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 ตรง
มันจับดอย มันจับดอยแล้วมันจับดอยแล้วเล่นได้นะผมเล่นได้นะ
Oh.
เคลียร์กลางเลยกิดเคลียร์กลางเลย
โอเค
อติไปแล้วอติไปแล้วไอ้นั่นน่ะ
ใครลาวิวเหรอ
ลาเลียนเตียง
ก่อนไหมพี่
ไม่ใช่ไอ้คีร่าคีร่ากับโรเลออนอติแล้วทั้งคู่เลย
ไอ คีร่ามันทามิ่งบูอ่ะ ก่อนดีกว่า มีอะไรทำ
I kill for a living.
ลีนะ
ได้นกละ
เลยครับ
ไม่มีฟรีกันหมดแล้ว
ระวังระวังระวัง ลาวิวมันอติมาด้วยนะตอนนี้มันน่าจะใช้ อติลาวิวเล่นรัวๆแล้ว
อืมได้ฟิกมันน่าจับ
ครับยังไม่มีล้าง
Brains don't
ผมว่ะ
ใช่โรเลออนโรเลออนแอบอยู่ในพุ่มบนชัวร์ด้านบนอ่ะตรง
often use them. What a shame.
โอเค
พุ่มเลนอ่ะ
แล้วมีซิปนี่เฮ้ยมันกล้าอย่างงี้มีชัวร์จริงๆมี
นี่ไง ไอ้มันโดดอันตีหมดแล้วแชนตีอันตีแล้ว
ล่างโดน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 
จับแล้วเหรอไอ
แชนตีเล่นไปแล้วนะเรเลออนน่ะ
ผมมา
รอดู
เอาได้เอาโรยอนได้
ขัดแล้ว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 
โรยอนหน่อย
โรเลออนตีไปแล้วด้วยนะ
อมไป ปิด
ฟิก
กีฬาอันตีไปแล้ว
แล้ว6 นาที
เมื่อกี้อะไรก็ได้
6 นาที 15
คุม
กีฬามังกรเล็กกีฬามังกรเล็กอยู่
ดูล็อกซี่ไว้นะเดี๋ยวผม
กีฬาอยู่มังกรเล็ก
กดเราวิวนะ
เจ็บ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 
กีฬา
เรา
ไม่ได้อยู่
เข้าเลส
วิวอยู่ เราวิวเซฟในป้อมเลยวะ เราวิวเซฟในป้อมเลย
พี่ล่าไม่มีแดงนะ
Falling makes me
มีแดงมีแดงอยู่
แดงอยู่
ผมไป
แดงแดงมันยังไม่เอา
5 วิพานิก
พี่ล่ายังอยู่ล่างอยู่แล้วนะเราถ้าเรารีบเอาได้นะ
มาหน่อยพี่ชับมาหน่อย ผมเข้าไอ้โรยอนครึ่งหลอด
มาพี่
เราอันติ
มันไม่มีฟิกมันไม่มีฟิกโรยอนอ่ะตาย
ติแล้วด้วย ไอ้จับแล้วจับแล้ว
เฮ้ย
จับแล้วบ้างพี่มาร์คเมื่อกี้
จับแล้วจับแล้วจับแล้วเฮ้ยตรงเราตรงเราตรงเราดอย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 สวยครับ
ไอ้เอาอันนี้เราวิวดิเราวิว
ด้านหลังนะด้านหลังเยอะนะ
ไอ้ผมมาตีผมมาตีผมมาตี
ผมรอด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 
กิ้งกิ้งกิ้งดอยดอยกิ้งดอยกิ้งสวย
ลอยอมหน่อยลอยอม
ผมรอดผมรอด
ดอยกิ้งสวย
สวยสวยสวย
ลอยอมหน่อย
มีอมช่วยป่ะมีอมช่วยป่ะ
ไม่มีสองวิสองวิ
ลาวิวฟิกแล้วลาวิวฟิกแล้ว
ถึงจะไม่สกายจะไม่สกาย
ตายตายตาย
ช่วยหน่อยช่วยหน่อยพี่เวอร์พี่เวอร์ใครแกแล้ว
ลิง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 สวยสวยสวย
โอ้
สวย
สวย
I often have scarlet dreams.
โคตรโหดละ
เฮียสกาย ของจริงว่ะ
เอาว่ะสุดยอดว่ะสกาย
ให้ carry ตั้งนานแล้วนะเนี่ยเก่งขนาดนี้ทำไมต้องกักของกันด้วย
บอกแล้ว ไบค์ผมเมนอยู่
เดี๋ยวอย่างนี้เดี๋ยวพี่วอร้องไห้แล้ว
ยังไว้ลายอยู่ยังไว้ลายอยู่
<laughs>
ได้อยู่
ผมเคลียร์ล่างให้พี่ไว้
ไอ้สวยอยู่สวยเมื่อกี้ครับเราไร้ความเสียหายอะ
อืมมันอัพมันถ้าเกิดหลอดขาวแล้วมันอมปุ๊บแม่งรีกลับเลยโคตรโกง
มี ulti นะครับมี ulti นะแต่เรารีอยู่นะ เนตฟาร์มล่างแล้วเดี๋ยวต้องขึ้นไปบนต่อ
timing บน
I kill for a living.
สลับได้นะพี่
สับได้เลยนะพี่เวอร์พี่เวอร์พี่เวอร์สับเลยก็ได้นะ
พี่ว่าสลับเลยนะ
มันจะเดินมาทางนี้แป๊บนึงนะ
ไม่น่าจับได้ป่ะพี่เวอร์อย่าเลย
อืม
ก็สับไปเลยสับไปเลย รอเคลียร์กลางเงินก็ได้
เดี๋ยวผมรีบสลับเลยเดี๋ยวา
Life is a battle.
ข้างบน
ถ้าผมโดนชุดใหญ่ไม่น่าตายนะผมจะได้ทอยแล้ว
ลงล่างลงล่างเยอะนะครับลงล่างเยอะ
โอเคพี่
กีล่าจะตาย
ลงล่างเยอะก็แย่แล้วบน
บนสองตัวพี่ไม่มีอะไร
สวยครับล่างมีสองตัว offlane ขึ้นไปบน
ไปเลยพี่เบิร์ดเดี๋ยวผมเคลียร์ให้
เราขึ้นไปบนเราขึ้นไปบนอีก
ได้ได้ เจออันติลาวิวไป5 วิ แห้งเกือบแห้ง
ลาวิวเอ้ยลอริออนไม่มียกพี่มาร์คอีกสักประมาณ20 วิอะ
ลาวิวอันติไปแล้ว
สกายมาตีมึงก่อน
อืม
คีล่ามากลางคีล่ามากลาง
เดี๋ยว
เราช่วยอยู่นะ
หน้านะคะ
Fighting makes me feel truly complete.
เป็นแชมป์
ผมได้ทอยแล้ว
เดี๋ยวผมไปกักล่างดีกว่า
กลางยังอยู่กลางยังอยู่ support อยู่ล่างนะ support เดินลงล่างนะ
โอเคพี่
เดี๋ยวผมได้แล้วผมลงไปล่าง
เราวิ่งมาหน้ารอ combo แล้วจับผมว่ะ
That are full of
เอารับอีกอะไร
เนี่ยเห็นปะ
ไม่ได้วะไม่ทัน
จับแล้วจับแล้วจับแล้ว
ใช่ปะ
กีล่าน่าจะอยู่แถวล่างนั่นแหละพี่มา
เมื่อกี้น่าจะกดล้างอ่ะกดล้างน่าจะถึงก่อน
โดนพี่กดนะข้างบนครึ่งหลอดข้างบนครึ่งหลอดแล้วข้างบนครึ่งหลอดแล้ว
อยู่บนอยู่บน กีล่าขึ้น
หมอเจ็บ
เฮ้ย
บนกีล่าขึ้นบน
พี่
ล่ามา
ว่าระวังระวังไอ้
กีล่าขึ้นบน
เห็นแล้ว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 
นี่ขึ้นบน
เราต้องเล่นล่างแล้วเนี่ย
ผมทันผมทัน
คลองได้อยู่นะคลองได้อยู่นะกลางมันเจ็บอ่ะ
คิดว่า เอาเลย
ทัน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 
หน้าอมกีไปตีบ้าน
ข้างบนมันเจ็บอะ offlane มันครึ่งหลอดเมื่อกี้
กลางมาติแล้วด้วยกลางมาเจ็บเล่นไม่ได้
มันจะมาย้ำว่ะข้างบนมันย้ำข้างบนมันจะมาย้ำผม
พี่เวิร์ถ้าไม่ไหวปล่อยพี่เราได้คลอง
ปล่อยเลยก็ได้เราได้ของ
ต้องปล่อยนะผมมันย้ำผม
เฮ้ยพี่ได้อยู่นะถ้าพี่มี ulti อ่ะ
จะเล่นเหรอพี่
ไม่แค่ขู่แค่ขู่เอาเจ็บไป
ถ้าไม่ได้ถอยเลย
จะ ได้ไหมจะได้ไหม
ไม่ได้ไม่ได้แต่เอาบ้านเอาบ้านโฟกัสบ้านไป
ใจได้นะ
มันน่าจะถอย ผมไล่ไป
คีร่าน่าจะอยู่บูเราคีร่าน่าจะอยู่บูเราพี่เวิร์ระวัง โอเคอยู่บูเราจริง
พี่ไว้ถอยเลยถอยแล้วถอยแล้ว
จับแล้วน้องโยจับแล้ว
คีล่า
เล่น
กลาง
20 เปอร์
กลางไหม
เคลียร์แล้ว
คีล่า20 เปอร์
2,000 2,000
ตรงกลางถ้าผมโดนยกเฮ้ย
กีด้าเล่นเหลือ 2,000 กู
เฮ้ยมันพุ่งไปแล้วพุ่งไปแล้วมันพุ่งไปแล้วรถมันพุ่งไปแล้วผมหลบได้
ตี เฮ้ยเอาตีป้อมหน่อยตีป้อมหน่อย
กีล่าหมดแล้ว2,000
ไม่ได้วะ ไม่เสียคีปหมดละ เมื่อกี้สาวอมคลิปหนีฮะ
มีอมปะ
ล้าง
สวยเพื่อน
ไม่เป็นไรเดี๋ยวผมไปเสกกรบน
กีล่าไม่อยู่ในไฟ
แต่ผมทำเว็บล่างให้ทำเว็บบนสูงๆหน่อยเว็บเราตกแล้วอะ
ได้ได้ได้ ไม่กีล่ามากีล่ามันย้ำมันรอย้ำ3 wave เลยอะกีล่าเมื่อกี้รอย้ำผม
แล้วผมทำเว็บล่างก่อน เดี๋ยวผมทำล่างก่อน
มันรอย้ำพี่3 wave เลยอะ
ถ้าผมโดนจับรับหน่อยนะพี่ช็อป ข้างล่าง
ล่างล่าง
ไหวไหมโอเคสกายได้
ช่วยสกาย
รอดอยู่
เฮ้ยอันติมันหมดแล้วบูลาวิวตีบูเฮ้ย
สองแล้วสองแล้ว
ชอบมาตรงนี้หน่อยชอบมาตรงนี้หน่อย
ไม่มีติเราไม่มีติ
ผมได้บูโอเค ได้ผมเล่นได้ผมเล่นได้
ลิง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 
ระวังนะระวังนะเราเจ็บนะเราเจ็บนะ
ผมเล่นได้
สามเสียสามมิมีสามมิมีอม
ดีละ
มันใช้หมดเลยมันใช้หมดเลยแต่ผมเสียแข็ง
ให้แล้ว
พี่เบิร์ดรอดมันตีได้ปะ
ทำไมเมื่อกี้กิดโผล่ไปตรงนั้นวะ
มันฟิก
<laughs> มันยังจับอยู่ใช่
อันติแล้ว
มันฟิกมันฟิก
ไหมกิดออกมาไวไปฮะ
มันลากฟิก
แล้ว
เอากลางเอ้ยมันลากไปแล้วมันลากไปแล้วตรงกลางอ่ะ
พี่เบิร์ดวะ
solo queue solo queue solo queue
ชอบ ใจร้ายยังวะ
<laughs> เอากดผิดไป
มันตายแล้วนะเอาเล่นตายเอาเล่นมันตายแล้ว
เนทอยู่ไหนวะเซโต้หาเนทไม่เจอวะ
อยู่ในนั้นอยู่ในนั้นแหละมันเหลือขีดเดียวเองสกายขีดเดียว เลือดไม่เหลือเหลือประมาณ2-3 พันน่ะ
ไม่ต้องปล่อยวะ
อืม
เจ็บจัดรอ
ปล่อยไปก็ได้พี่ ไปกลางคุ้มอยู่ ผมต้องมี
มีมังกรอยู่มีมังกร
ผมต้องมีดาบไอ้นี่ก่อนวะถึงจะสู้ไอ้นี่ได้
แบบอะไรมูลา
ต้อง ไอ้ดาบไอ้เนี่ยดาบที่มันเด้งเกาะอะ
ดับเวทเลยนะ
เออ
เดี๋ยวใช้ดาบไม่ต้องใช้ก็ได้เอา damage full เลยก็ได้เดี๋
ดูเลยนะ
ยวคุมให้
ออกไอ้นี่คุมนะเกมนี้ออกทอยคุ้มมากนะมัน สามเวทอะ
อืม ใช่เพราะผมกลัวกลัวผมตายก่อนนะดิ
ก็ ดูผมหน่อยนะครับ
น่าต้องหนึ่งหนึ่งกับเนทว่ะเพื่อนดูละเฟสอะ
ออกทอยคุ้มอยู่พี่เวอร์ระวังนะมันจะไปจับพี่
น่าต้อง
ข้างบนตัวเดียว
เพื่อนต้องหนึ่งหนึ่งกับเนทไงเกมเนี้ยดอย ไม่นั้นไม่มีคนสเปซอะ
ไอ้ระวังระวังไอ้ระวังโดนจับนะ
มีล้างเนี่ย
ไปจับอ่ะกดล้างเผื่อกดล้างนั้นเป็นนะ
ระวังระวัง
มันพี่เวอร์ต้อง
น่าเป็นพี่เวอร์ที่โดน
พี่เวอร์
ออกคอยนะผมว่า
พี่เวอร์ต้องออกทอยพี่ยังไงก็ต้องออกเกมนี้
มันติไปแล้วใช่ปะ
ไม่น่า ulti เลย ulti ไปแล้ว ulti ไปแล้วคีร่า ulti แล้ว
เอ้ยเนทโผล่แล้วเนทโผล่แล้วตรงนั้นอะ
มาทัน
คีร่า ulti แล้ว ซ้ายซ้ายสวย
ตาย
สวยครับ
เดี๋ยวผมไปทำเว็บบนให้ กิจทำล่างเลย
ได้
เวฟไม่เอาพี่
มีคองนะมีคองอีกนะทำเว็บบนก่อนแล้วเดี๋ยว
อืม
เราเล่นคองได้ กิดระวังนะมันอาจจะลงไปจับนะ
ไม่บ่นนะ
ผมน่าจะได้พี่มันไม่มีกีฬา
เยอะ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 โคตรโคตร
เฮ้ยขีดเยอะขีดเยอะนะขีดสามขีดโดนสามอยู่ทุกคน
โดนจับจับ
จับจับจับต้องไปช่วยต้องไปช่วย
ติ๊กแล้ว
หยิบวิ่งมานี่บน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 
ล็อกซี่ติ๊กจับแล้ว
อุ้ยสวย
เอาออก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 สวย
ยิงออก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 สวยสวย
พี่ต้องไปเล่นเลนไหนเลนบนหรือล่างบนได้ปะ
ล็อกซี่ฟิกเกอร์แล้ว
Life is a battle.
ผมว่ากีล่าจะมาปั๊มผมเดี๋ยวผมรีบเคลียร์แล้วผมไปละ นี่ไงตักสเต็ปเอ้ยมาเกี่ยวผมมาดิมาดูดิ
น่าจะปล่อยแค่นั้นนะเอ้ย
มีขึ้นไปข้างบนสามนะ
แล้ว
มีกีฬา
บนสาม
ไอ้ระวังนะระวัง
เอ้ยเราอยู่สกาย
รออยู่ กิจมาช่วยรับปะ
ช่วยแต่มันเห็นมันจะเห็นเรามันจะเห็นเรา
ต้องมาช่วยวะไม่นั้นมันได้ทำเว็บก่อนอ่ะ
มันเห็นเราแล้วนะ มันมีนกผ่านพอดี
อืม
มาพี่บนพี่มาบนละ
เขาคู่แมวขวา
มัน น่าจะเอาของนะ
เอาล่างได้เอาล่างได้ผมล่าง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 
ดอยดอยดอยมันน่าจะเอาของ
ยัง
เฮ้ยไม่ซ้าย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 ตรงกิดตรงกิดตรงกิด
เอ้ยโดนจับ รอดรอด คีร่าอันติแล้วคีร่าอันติแล้ว
เอ้ยเน็ตเจ็บเน็ตเจ็บเน็ตเจ็บเน็ตจะตายเน็ตจะตาย
แต่ผมก็เจ็บอ่ะ
คงได้นะ
เราเจ็บอ่ะ
ของได้ของได้ แต่ว่าเราต้องไปทำ
เฮ้ยเออร์โลมันแหลมจังวะเออร์โลแหลมจังวะ
ปิดแอร์รอดแล้วนะ
เราได้นะเออร์โลแหลมเกิน
เนี่ยลึก
ผมมาบนแล้วมันถม มาบนละลงมาบนละ
เอ้ยเอาล่อนตีแล้วเอาล่อนตีแล้วด้วย
ไม่ทันไม่ทัน เล็กไป
เน็ตมันติไปลาวิวติไป
เน็ตไม่อยู่เน็ตไม่อยู่เน็ตอยู่บน
จับแล้วจับแล้วจับแล้วล็อกซี่จับแล้ว
น่าจะไม่มีฟิกด้วย
เอ๊ะปิดล็อกซี่ด้วย
เอาเกี่ยวเกี่ยวเกี่ยวหลัง
เอาล็อกซี่เอาล็อกซี่พี่
เอ้ยเอาล่อนฟิกออกกันนะ
เฮ้ยพี่เบิร์ดน่าจะได้ปะ
ได้นะได้เรารับให้อยู่นะ เล่น
ซ้ายมีกี
กีล่ากีล่ากี
ไปเลย
ล่ายังไม่ได้ใช้
ล่าโดดแล้วกีล่าโดดแล้ว
ตีออกแล้ว
อันตินะ
คลองได้นะคลองได้นะคลองได้นะ
โล เออรอจัดแล้วโลจัดเลย
ฟัน 1,200
ได้ปะวะพี่
ฟันไป 4 ทีแล้วอ่ะไม่ตาย
โลอ่ะ
โอเคกีล่าพอบนได้แล้วแหละ
damage ไม่พอ
เรามีล็อกชิวนะเผื่อเกิดอะไรขึ้น
เดี๋ยวก็มา
เรียบบนแป๊บนึง
การค่า damage
เรียบบนโดน
พี่ว่าการในป้อมนะพี่
รอตีแล้ว
ดอก
ผมถอยนะผมเหลือ20 เปอร์
พี่มีถอยนะ
เดี๋ยวเพื่อนทำตัดเลสแล้วกัน
มันอาจจะติเรานะมันอาจจะติเรานะ จอยระวังนะมันอาจจะติเรา
ได้
เนตไปอยู่บูเนตอยู่บูนะ
เขาเน้นทำเวฟว่ะ
เอ้ยเนตอยู่บูเนตอยู่บูระวังปลาโดนปลาโดน
โรลิออนนะ เกี่ยว จับแล้ว
จับแล้ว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 
slow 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 stun ด้วย
25 วิเรา
เกี่ยว
มีติ
เฮ้ยโรลิออนจะตาย แต่ได้แค่นี้วะ
ไม่สวยอะไรวะเมื่อ
คลิปกลางเข้าคลิปกลางเข้าคลิปกลางเข้า
กี้ลิงโดนแล้วแบบ
เออรอนตีแล้ว
คลิปกลางชน
ตายคู่
นะเออรอนตีแล้ว
เฮ้ยคีร่าหลังคีร่าหลังแต่เข้าได้นะเข้าได้นะคลิปกลางได้นะ
ที่น่าเขาน่าจะไปทำเวฟนะ เราน่าตีเรื่อยๆได้ตีเรื่อยๆได้
เฮ้ยมันเจ็บนะตอนนี้เจ็บ2ตัวมันรีอยู่
เว็บขวาเข้านะเว็บขวาเข้าด้วยนะ
เว็บขวาเว็บกลาง
เวฟจะเข้าเวฟอ่ะ
เออรอนตีไปแล้วด้วย
แล้วเข้าไปไล่ให้สกาย
มันจับพลาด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 ต้องกลับต้องมีคนกลับต้องมีคนกลับ
ตีป้อ มให้ไวที่สุดโอเค
ตอนนี้ฟาร์มฟรีอยู่
โรลิออนหน่อย
กลับนะกลับคนหนึ่งนะต้องมีคนกลับนะ
มีคนกลับไหม
เกี่ยว
กลับคนนึงกลับคนนึงพี่ว่ากลับได้ปะ
มีคลิปมาตัวนึง
กลับอยู่ผมกลับอยู่ผมกลับอยู่
เกี่ยวลาวิว ล็อกชิวสตันเฮ้ย ตาย
สวย
เออรอนตีออก
พี่ไม่ได้กลับนะพี่ไม่ได้กลับพี่ไม่ได้กลับ
หลบได้
ลิง
เรากลับเรากลับเรากลับมาเรากลับมาเน็ตไม่ได้
เออเราตายแล้วเราตายเราตายเราตาย
อมคลิปหนีแล้วโอเคจบจบจบ
ตายตายตาย ได้นะ
ชนะแล้ว
จีจีครับ
ซิปแม่ง
สวยครับ
สวย
สุด แม่งต้องเล่นจริงๆว่ะเกมเนี่ย
ตึงจัดเลย
ไอ้ต้องมีคนเล่นให้เป็นอ่ะ เขาเฟลเพราะซิปหลายรอบมากเลย
เกมนี้เขาเล่นทำเวฟสู้แล้วไง
ต้องเล่นอีก
นอดโคตรหลายช็อต
สวยสวย
สวยเยอะ
แต่ช็อตหมุนผมพี่ไม่น่าอมผมเลยว่ะพี่ช็อป
เอาละโทษโทษโทษไม่รู้
มันตายแล้วนะเว้ยลอริออนน่ะ
เอาจังหวะเอาจังหวะ ไม่
ไม่ใช่ลอริออนลาวิวมันตายแล้วช็อตนั้นน่ะถ้าพี่ไม่อมอ่ะ
เสียดายช็อตนั้นแม่งน่าจะ แล้วไง
ผมเสียทรงไง
อมมาลาดเนี่ย
คุมตัวไว้แล้ว
อมลาดอมลาด
แต่พี่อมวับอ้าวไอ้เฮ้ยหายเลย
แชมเปี้ยน
ควงกูหาย
พวกเราเดินขึ้นไปรับแชมป์
We are the champion
We
อย่าเลยแชมเปี้ยนวะ
are the champion.
<laughs> ไม่ใช่